สวัสดีแจ็ค เจาะจมูกนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะไม่คุยกันเยอะนะฮะแทงเลยนะมีคนลอยเยอะนะครับนะฮะเอ้าตามน้องแจ็คมาครับนะฮะ น้ำตาจะไหลเป็นเรื่องธรรมดานะแจ็คนะนะครับนะ อันนี้เป็นตัวที่ยากครับแล้วก็เป็นตัวที่เจาะยากมากนะฮะไม่ใช่เจาะง่ายนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวดัดครับนะฮะ ไม่ต้องร้องนะทำใจให้สบายครับนะฮะ น้ำตามันไหลเป็นธรรมดาเอาไว้เช็ดน้ำตาครับนะฮะเอามาต่อเลยนะฮะ ความหน้าลงนิดนึง นะฮะ น้ำยังไม่กินเลยเนี่ยไม่มีเวลากิน ไฟอยู่ไหนไฟตรงนี้เลยไฟจอตลอดนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนเราไม่หล่อนะครับ โคตรยากเลยตัวนี้เดี๋ยวพี่นั่งสมาธิก่อนเอามานะฮะ ผ่อนคลายนะอย่าเก่งนะครับ ครับไม่เจ็บไม่เจ็บสบายนะฮะพวกเรา นะฮะ โอ้โหนะฮะ เหนียวดีจังนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับนะฮะ นะฮะ เจ็บมือเลย เอาไฟหน่อยไฟหน่อย โอเค นะฮะเอาไปเช็ดน้ำตาก่อนนะครับนะฮะ ครับนะฮะ มันจะเห็นไหมเนี่ยมันไม่เห็นไอ้หน้าแจ็คเลยเนี่ยโอ้ยนอนนะฮะเอา ต่อหน่อยนะฮะจะได้เห็นความโหดนะฮะ โอเคครับ มันยากครับนะการทำพวกนี้ขอไฟตรงที่ปลายครีมนี่ เนี่ยชนกันเนี่ยโอเคนะฮะเราจะได้เห็นว่ามัน ยังไม่ตรงเนาะ นะฮะ โอเคตรงนะพอได้แล้วเนาะนะคือเต็มที่แล้วอะนะ เต็มที่แล้วครับนะพี่ก็เก่งมากๆเลยเหนื่อยด้วย
เต็มที่แล้วเลือดมึงอะเต็มที่
โอ้ไอ้นั้นช่างมันเลือดมันช่างมัน นะฮะ วันนี้อัพมาป่ะเนี่ย
ฮะ
อัพยามาป่ะ
นิดหน่อย
ยาบุหรี่คือกองทิพย์นะฮะกองทิพย์คนละมวนแล้วนะครับนะฮะ โอเคครับนะดูกันมาหมดแล้วฮะคนละมวนนะครับ โอเคนะฮะสวยงามครับน้องแจ็คนะฮะก็คือ ทำกันเต็มที่ฮะได้แค่นี้นะครับนะฮะครับนะฮะ ก็หล่ออยู่นะครับเพราะว่ามันคนหล่อนะฮะ กระดาษพี่ฮะดอกมันจะใช้เวลาก็อย่างที่บอกไว้ครับมันยากมันแข็งฮะเพราะมันเป็นสแตนเลสนะฮะแหมเธอนี่ รู้สึกจะสวยขึ้นสวยขึ้นนะฮะกินผู้ชายมาเยอะเลย โอเคนะฮะนี่นะครับเรียบร้อยครับแจ็คบอกกล้องไปเลย
บอกว่า
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
เยี่ยมมากนะนี่คือแจ็คดอยาวใช่ไหม
ครับ
นะฮะไหนดูดิยาวจริงป่ะไอ้ก็แล้วกล้องมาดูดิ โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายโอเคครับ อ้าวให้ เท่าเดิม